นี่ครับ พี่อะไรนะครับ
ชื่อเลิศครับชื่อเลิศ
พี่เลิศครับ วันนี้นี่คือ ให้ความไว้วางใจนี่รถรถพี่เลิศ นี่ครับ มาติด มาติดนี่เลยลำโพงตรงรุ่น เดี๋ยวผมกลับกล้องตรงรุ่นนะครับของ Mercury ครับ แล้วนี่ลำโพงเก่าของพี่เลิศนะครับ อ่าเป็นไงพี่เลิศเห็นงานแล้ว ต่างกันเยอะไหม
งานสวย
งานสวยนะ
ครับเดี๋ยวจะไปเปิดโชว์เพื่อนๆหน่อย
โอเค เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมจะไปปรับเสียงคันนี้แล้วดูว่าเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณพี่เลิศมาก นี่คือ คันแรกของ ที่สาขาราชพฤกษ์เลยครับ นี่ครับทุกท่านครับ แล้วรถ พี่เลิศคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อยากให้มาฟังกันดูเลยครับว่าการอัปเกรดลำโพง Mercury ตรงรุ่นครับ คันนี้เนี่ยเปลี่ยนแค่ลำโพงหน้าหลังเท่านั้นนะครับทุกท่าน ลองฟังดูนะครับ ดูรายละเอียดครับ
朋友越来越多，
นักร้องครับอยู่ตรงนี้เลย
但是寂寞并不因此而少一点。
ไม่น่าเชื่อครับ ขนาดเปลี่ยนแค่ลำโพงแล้วใช้ระบบของฟรอนต์ตัวนี้เท่านั้น
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
อ่ะ เพลงที่เป็นเบสครับ
窗外。
ทุกท่านดูครับ นี่ขนาดไม่มี bass box นะครับ Impact หรือว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าการตีกลองอยู่ตรงนี้เลยครับ สุดท้ายครับ อยากให้ลองเพลงนี้ครับ ตีกลองครับทุกคน เรียกว่า หน้าหลังเท่านี้นะครับ คุณภาพเสียงความชัดเจน mid bass เนี่ยโอเคเลยครับ ถ้ายังไม่สะใจเพิ่ม sub box อีกสักใบหนึ่งเนี่ย โอ้โห ผมว่าสุดๆครับคันนี้ โอเคครับทุกท่าน เป็นไงครับเฮียเลิศหลังจากที่ฟังคันนี้แล้ว
เยี่ยมเลยครับ
อันนี้จริงๆใช่ไหมคือฟังแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นใช่ไหม
เสียงเสียงเสียงใสดีดีกว่าลำโพงของเดิมที่โรงงานเขาติดอ่ะ
อือฮึ
เนี่ยต้องให้โรงงานเขาบอกให้เอาเฮโร่ไป เซตที่นู่นให้หมดเลย <laughs> ก่อนก่อนจะออกรถมาเนี่ยนะเป็นเออ
โอเค คันนี้นะครับ เปลี่ยนแค่คู่หน้าคู่หลังเท่านั้นนะ พอดีเฮียเขายังลังเลเรื่อง bass box ที่พื้นว่าจะเกะกะหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูอีกคันหนึ่ง โอเค ขอบคุณมากครับเฮียเลิศ
ครับขอบคุณเฮโร่เยี่ยมเยี่ยม